สวัสดีค่ะ วันนี้ใบปอจะพาไปรีวิวร้านบุฟเฟ่กันค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อวานพี่ยังพูดเลยว่าแขนใหญ่แล้วก็พุงไม่กระชับจะไปกินอีกแล้วเหรอ
ใช่ไหมแล้วเขาไปกันที่ไหนกันน่ะ
ไปนี่เลยมาชิตาคลินิกคือน้องไปอ่านรีวิวมาเมื่อวานรีวิวเขาแน่นมากเขามีเครื่องสลายไขมันด้วยความเย็นด้วยนะ
หรอ
อืม
ไปมาชิตาคลินิกก่อนเลยตอนเนี้ย ตอนนี้เราก็อยู่กันที่มาชิตาคลินิก สาขามหิดลแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปปรึกษาคุณหมอข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ข้างในคลินิกแล้วนะคะกำลังรอคุณหมออยู่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะมาเนี่ยปอแนะนำให้โทรจองก่อนนะคะ เพราะว่าคิวค่อนข้างแน่นมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ใบปอจะมาปรึกษาเรื่องต้นแขนที่ใหญ่แล้วก็หน้าท้องที่ไม่กระชับค่ะ
ค่ะ ก็ต้องถามน้องใบปอก่อนว่าน้องใบปอมีเวลาได้ออกกำลังกายหรือว่าควบคุมอาหารอะไรงี้ไหมคะ
ออกกำลังกายบ้างค่ะ แล้วก็อาหารไม่ได้ควบคุมเลยค่ะ
ออกกำลังกายบ้างเนาะ
ค่ะ
ก็คือว่าอย่างถ้าสมมติว่าคนที่ที่ไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายหรือว่าคุมอาหารเนี่ยค่ะก็ถ้าเกิดอยากจะมีตัวช่วยเราก็จะมีตัวเครื่องที่สามารถสลายไขมันได้เฉพาะจุดนะคะก็คือสำหรับสาวๆที่กังวลส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นแขนหน้าท้องต้นขา หรือว่าส่วนข้างหลังหรือว่าปีกต่างๆเนี่ยค่ะก็คือถ้าไม่มีเวลาออกกำลังกายก็ทางมัชิตาคลินิกเราก็จะมีเครื่อง
ค่ะ
ประหยัดเวลาแล้วก็ช่วยสลายไขมันได้นะคะโดยที่แบบนอนสบายๆเลยไม่ต้องไม่ต้องเจ็บตัวไม่ต้องออกแรงเยอะค่ะสำหรับ ต้นแขนน้องใบปอเมื่อกี้คุณหมอดูแล้วนะคะก็คือจะมีส่วนเกินนิดหน่อยแต่ว่า ขนาดอาจจะเล็กกว่าหัวที่คุณหมอมีนะคะตัวเครื่องสลายไขมันด้วยความเย็นนะคะก็คุณหมอก็จะแนะนำเป็นตัวคลื่นวิทยุนะคะก็คือตัว
ค่ะ
อาร์ เอฟ ของเราค่ะก็จะช่วยเรื่องสลายไขมันแล้วก็ช่วยกระชับผิวด้วยนะคะส่วนตรงหน้าท้องของน้องใบปอสามารถใช้ สลายไขมันด้วยความเย็นได้ค่ะ
ความเย็นจะสลายไขมันได้ยังไงอะคะ
ค่ะก็คือเราจะใช้อุณหภูมิที่ติดลบนะคะซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อผิวหรือว่าต่อเซลล์แต่ว่าทำให้เซลล์ไขมันที่มันมีเยอะมากผิดปกติเนี่ยตายแล้วก็ก็จะมีเซลล์มาจับกินส่วนที่ตายไป ขับออกจากทางร่างกายได้เลยนะคะ สมมติว่าเราทำวันนี้เนี่ยประมาณใช้เวลาประมาณสัก สองถึงสาม เดือนอย่างเงี้ยค่ะก็จะเห็นผลค่ะ
อืม ค่ะ งั้นเราไปลองทำกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนทำก็จะมีการวัดขนาดค่ะ รอบวงแขนของปออยู่ที่ เก้า นิ้ว รอบเอวอยู่ที่ ยี่สิบสาม นิ้วครึ่งค่ะ ค่ะ ตอนนี้ใบปอก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ปรึกษาคุณหมอเมื่อกี้คุณหมอแนะนำให้ทำเป็น อาร์ เอฟ แขนนะคะ ตอนนี้ปอกำลังทำ อาร์ เอฟ ต้นแขนค่ะ ที่คุณหมอแนะนำ ความรู้สึกตอนนี้ก็คือรู้สึกแค่อุ่นๆค่ะ แต่ที่สำคัญก็คือสบายมากๆเลยค่ะ มาถึงขั้นตอนการสลายไขมันด้วยความเย็นแล้วค่ะ เดี๋ยวท้ายคลิปใบปอมีโปรโมชั่นพิเศษพร้อมของแถมมาแจกด้วยนะคะ ระยะเวลาการทำนะคะก็จะทำประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ความรู้สึกของปอตอนนี้ก็คือไม่เจ็บเลยค่ะ รู้สึกแค่เย็นๆในช่วงแรกๆประมาณแค่ สาม นาที หลังจากนั้นก็คือไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่เจ็บ ไม่แสบ ไม่อะไรเลยค่ะ สบายมากๆ สามารถอ่านหนังสือหรือว่าหลับรอเลยก็ได้นะคะ ผ่านไป สามสิบ นาทีเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนทำเนี่ยไม่รู้สึกอะไรเลยก็จริงนะคะ แต่พอเอามือมาจับบริเวณหน้าท้องเนี่ย คือเย็นมากๆเลยค่ะ หลังทำทันทีค่ะ หลังจากทำ อาร์ เอฟ วัดรอบแขนได้ เก้า นิ้ว เท่าเดิมนะคะ อาจจะต้องมาทำบ่อยๆค่ะ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะคะ วัดขนาดรอบเอวหลังทำทันทีค่ะ วัดได้ ยี่สิบสอง นิ้วครึ่ง ลดไป หนึ่ง นิ้วเลยนะคะ คือปลื้มมากๆเลยค่ะ เครื่องสลายไขมันด้วยความเย็น หนึ่ง ครั้งราคาปกติจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ พิเศษสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ เหลือเพียงครั้งละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ แต่ยังไม่พอแค่นั้นค่ะ ปกติ หนึ่ง ครั้งเนี่ยจะทำได้ สอง จุดนะคะ รับเพิ่มฟรีไปเลยอีก หนึ่ง ครั้งค่ะ ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม ยังไม่พอแค่นั้นค่ะ เพียงแคปหน้าจอนี้ไปแจ้งที่มาชิตาคลินิกค่ะ รับเพิ่มฟรีไปเลยโปรแกรมหน้าใสเดอร์มาดีฟหรือเครื่องช้อนทองในราคา สองพัน บาท ฟรีๆไปเลยค่ะ รีบมาใช้สิทธิ์กันนะคะทุกคน